สวัสดีครับ มงลง 안녕하세요 นอนกันหรือยังทุกคน บ้า คืนวันศุกร์ยังไม่นอนกันเลย ชิมิ ชิมิ มันจะเป็นภูมิแพ้ คนสวยมาแล้ว <coughs> นึกว่าจะไม่มาแล้ว เค้กถือเค้กมาได้เลย ไม่มี ไม่มีใครอยู่หอเลยค่ะ ไม่มีเพื่อนเลย นอกจากเอิร์ธ ที่กำลังอาบน้ำอยู่ แล้วเน็ต มันอะไรขนาดนั้น ขอเปลี่ยนเน็ตแป๊บนึงนะทุกคน วันนี้แบบเหมือนรู้สึกเหมือนไม่ได้ทำอะไรเลยทุกคน เพราะว่าหนูไปแบบประชุมงานมาแล้วก็แบบ เตรียมนู่นเตรียมนี่คอ เอ้ย เน็ต มายังเน็ต โอเคมาแล้ว ยังไม่ได้ไปสอบเลย ยังไม่ได้สอบใครไปขับขี่เลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่คนสวย เฮ้ย สวัสดีครับ คนเก่ง ยี่สิบสามแล้ว เป็นเพื่อนกันได้ยัง อ้าว เป็นเพื่อนนานแล้ว ไฮครับ ไฮครับ ชัดแล้ว ต้องเปลี่ยนเน็ตไง ตอนแรกเน็ตไม่ชัด ก็เดี๋ยววันนี้เรามา happy บง happy birthday เสร็จแล้วใช่ปะ แล้วก็ แยกย้ายนอนพักผ่อนเพราะว่าแก่แล้วต้องนอนเร็วๆ นี่คือซินเดอเรลล่าใช่ไหม ใช่ก็เดี๋ยวเที่ยงคืนแล้วรองเท้า มนต์วิเศษมันจะแบบหายไป ก็ต้องรีบขึ้นรถฟักทองกลับ กลับบ้านนะคะ Happy New Year ครับ ขอบคุณนะคะ วันนี้สวยจัง เฮ้ย สวยทุกวันสิ เค้กจากปกนี่ไม่ซื้อหรอ กินหมดไปแล้วค่ะ เค้ก เพื่อนซื้อให้ หมามอม มอมทุกวัน จะบ้าตายกับการอ่านหนังสือ รอบที่หนึ่งแสน หนึ่งแสนเองเหรอ น้อยจัง ไม่ได้นะ เขาอ่านกันเป็นล้านรอบนะ ตอนนี้ตาจะปิดแล้วเหมือนกัน คือว่าความลับน่ะ ฉันน่ะแอบไปนอนมาก่อนหนึ่งรอบ หนึ่งตื่น <laughs> ออกไปฉลองวันเกิดที่ไหน ไม่ได้ไปไหนเลยครับ คืนนี้วันนี้ นอนอยู่ที่นี่จ้า มาไลฟ์กับทุกคนให้ทุกคนอวยพร แต่ว่าพรุ่งนี้น่าจะไม่ได้มานะ แม่พรุ่งนี้ไม่ได้มาไลฟ์นะ ฟืดฟัดมาก รู้สึกมาจะ ไม่สบาย คือเมื่อวานหนูไปร้องคาราโอเกะมาทุกคนแล้วหนูก็แบบน่าจะแหกปากสุดเสียงไปหน่อย ก็เลย ตื่นมาเจ็บคอเลยอะ ฟังฟัง รีวิวข้าวฟ่างยี่สิบสองขวบผ่านมาเป็นไงบ้าง เอาจริงนะ เริ่มเชื่อที่ว่าแบบคนบอกว่าพออายุเข้าเลขสองนำหน้าใช่ไหมจะผ่านไปเร็วมาก แล้วมันผ่านไปเร็วมากจริง เพราะหนูจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าแบบ ยี่สิบสองทำอะไร ยี่สิบทำอะไร <coughs> เหมือน แล้วก็จำไม่ได้ด้วยว่าแบบว่าปีที่แล้วตัวเองคิดว่า ยี่สิบสอง เราจะแบบ ตั้งเหมือนแบบตั้ง bucket list ไว้ยังไงบ้าง แต่รู้สึกว่าเป็น ยี่สิบสอง ที่ สนุกนะ แบบว่าจริงๆก็สนุกทุกปี ก็แค่รู้สึกว่าดีใจที่แบบเฮ้ยเวลาผ่านไปเร็วเหมือนกันนะเนี่ย พอคิดๆดูแล้วก็แบบผ่านไปอีกปีแล้วอะ เฮ้ยแต่ว่ามันก็เป็นแบบวันเกิดครั้งสุดท้ายในแบบฐานะ บี เอ็น เค เหมือนกันอะไรอย่างงี้ ก็ยังดีใจนะครับที่ทีมมีทุกคนอยู่ เจอเจ้าหญิงฟ้างก่อนนอน เฮ้ยนอนแล้วเหรอฝันดีนะ อายุยิ่งเยอะเวลายิ่งผ่านไปอ้าว สองขวบที่ผ่านมาเก่งมากเลย จริงจริงๆอยากจะแบบ อยากจะ ขอบคุณตัวเองด้วยแหละ ขอบคุณทุกๆคนและขอบคุณตัวเอง ที่ผ่านมาได้ ชีดึงซึ้งไม่ได้ดึงซึ้งเลย เล่าให้ฟัง เอาจริงๆเป็นสมองปลาทองนะ จำอะไรไม่ค่อยได้อะ จำ คือเป็นแบบจำแล้วลืมมากกว่า ดีใจมาแฮปทันยี่สิบสามขอบคุณนะคะ แฮปแฮป happy birthday happy birthday to you เราจะเจอกันวันไหนอะ หมายถึงว่าเราอะ มีงานอีกทีวันไหนอะ ไม่มีแล้ว หรอ แล้วคือปีนี้หนูแบบ เหมือนแบบ หนูไม่ได้ไปแบบถ่ายรูปแบบ ถ่ายรูปวันเกิดขนาดนั้นเลย หนูก็จะไม่มีรูปลง อาจจะไม่มีรูปลงด้วยซ้ำ ยี่สิบเก้า อ๋อ ยี่สิบเก้า ใช่ใช่ใช่ เป็นยี่สิบสองที่เก่งมากขอบคุณนะคะ ก็จริงๆ ยี่สิบสอง ปีนี้เรียนจบแล้ว แล้วก็ ทำอะไรบ้าง ทำหลายอย่างเลย แบบมีงานให้ทำหลายเรื่องเลย เยอะแยะเลยอะ แบบเยอะแยะเลย เจอเรื่องราวมากมาย ขอให้ฟ้างมีรอยยิ้มที่สดใสตลอดไปเช่นเดียวกับทุกคนนะครับ สมัคร ซี จี เอ็ม รุ่นห้าต่อไหมครับ ให้ย้ายไปอยู่เชียงใหม่หรอ ครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้ายแล้วหรอเศร้าจัง ไม่ หนูก็ยังจะเกิดเรื่อยๆนะ ไม่ใช่ว่าหนูจะไม่มี birthday แล้ว แต่แค่แบบหมายถึงว่าในใน บี เอ็น เค ไง หุ้ย ถ้าจำไม่ผิดหนู Happy Birthday กับทุกคนมาตั้งแต่ หุ้ย ยังเล็กยังน้อย ดับรูปวันเกิดรอแหละ รอเลยรอดู เกียรนี้ <laughs> เห็นมาตั้งแต่ตัวน้อยๆ จริงนะ หนูย้อนกลับไปดูแล้วหนูรู้สึกตอนนั้นหนูเด็กมาก เรียนยังเรียนมัธยมอยู่เลย แล้วตอนนี้แบบเรียนจบแล้วจนกลายเป็นแบบ unemployed แล้วไม่มีงานทำนะคะ ตอนเนี้ย ต้องไปสมัครงานนะ ขอให้มีวาสนาที่ดีนะในวันเกิดปีนี้ขอบคุณค่ะ บ้าเหรอ เรายิ่งเกิดเรายิ่งเด็กลงสิ พอมันเป็นแค่ตัวเลขนะ <laughs> ไม่สุดท้ายปีหน้าเป็นผู้บริหาร ทุกคนก็ยังให้ฉันยึดบริษัทอยู่อย่างนั้นนะ ยี่สิบสามมาพร้อมภูมิแพ้ อ๋อใช่ ปีเนี้ยรู้สึกได้เลยว่า ป่วย ป่วยบ่อยมาก ป่วยซ้ำๆซากๆ ป่วยอยู่อย่างนั้น แบบอะไรที่ไม่คิดว่าจะเป็นก็แบบเป็น อะไรอย่างเงี้ย พี่ฟางโตมาอย่างดีเลย มีทุกคนไง มีทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวอะไรนั่น ลูกสาวตัวจริง <coughs> ปีนี้มี bucket list สำหรับ ยี่สิบสาม ไหม จริงๆก็มองไว้ว่าอยากหาอะไรทำใหม่ๆ แล้วก็ อืม จริงๆ จริงๆ อยากได้ใบขับขี่นานแล้ว อยากได้ตั้งแต่อยู่ ยี่สิบ ยี่สิบ ตอนนี้ ยี่สิบ จะ ยี่สิบสาม ก็ยังไม่ได้เลยอะ แต่ก็เดี๋ยวใกล้ได้แหละ ขอให้ไม่ป่วยบ่อยๆ <laughs> ขอบคุณนะคะ จริงๆ ใช่เลยแหละ คิดว่าเรื่องสุขภาพนี่สำคัญที่สุดแหละ ขอให้สุขภาพแข็งแรง อย่างที่ทุกคนอวยพรจริงๆนั่นแหละ ทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะปวดลงปวดหลังนะคะ จากการตรงการเต้นนะคะ หรือว่าจะเป็นการแบบ เจ็บคงเจ็บคอไม่สบายร้องเพลงไม่ได้นะคะ แล้วก็ขอให้มีงานเข้ามาเยอะๆ งานที่เป็นแบบเงินเยอะๆ งานเยอะพร้อมเงินเยอะ ไม่ใช่งานเยอะไม่มีเงิน ต้องเป็นงานที่มีเงินเท่านั้น ขอให้แบบประสบความสำเร็จในแบบหน้าที่การงาน แล้วก็ ขอไม่รู้จะขออะไรอีกดีเลย ไม่มีเค้กด้วยวันนี้หนูไม่มีเค้ก <laughs> เป็นเป่าเทียนออนไลน์นะ เราลดแป้งลดคาร์โบไฮเดรตบ้าง กินน้ำหวานทุกวัน เดี๋ยวหารูปเค้กก่อน สามนาทีทันไหม ขอเค้กที่แบวที่สุด เราจะเราจะไม่ได้ ขอให้ได้กินอร่อยอร่อย ใช่ ทุกวันนี้นี่อยู่เพื่อกินนะเนี่ย ไม่ได้กินเพื่ออยู่เลยอะ เฮ้ยเค้กนี้มันเจ้ายงเจ้าหญิงมาก เราเอาเค้กแบบมีรูปภาพแบบฟรีฟรีป่ะ ฟรี ฟรีอะ อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้ขอบคุณครับ เช่นกันนะทุกคน รักษาสุขภาพ อยู่ต่อเท่ากับมีงาน อยู่ต่อที่นี่นะเหรอ <laughs> เด้อเด้อวันนี้หนูเคลียร์เมมโทรศัพท์อีกแล้ว เพราะว่ามันเต็มอีกแล้ว เต็มอยู่อย่าง ช่วงนี้ทำงานแบบหัวหมุน มีงานเข้ามา มีงานแบบงาน นู่นนี่นั่น เพราะว่ามันก็ มันก็ต้องมีงานแล้ว เฮ้ย ก็พูดเยอะไม่ได้ไง เดี๋ยวมัน spoil ไง นึกออกไหม Free pic เฮ้ย อันนี้คือรูปเค้กฟรีเหรอ คือฉันหาเค้กจนห้าสิบเก้าแล้วฉันไม่มีเค้กเป่าเลยค่ะแป๊บนึงนะกดยังไงอะ กดยังไงให้มันเป็นจอใหญ่ๆอะ คือหารูปเค้กอยู่แป๊บนึงเด้อ อืม มาแล้วมาแล้วได้เค้กแล้วฉันได้เค้กแหละ ฉันได้เค้กพร้อม happy birthday แล้ว เอ้า save แล้วมันไปอยู่ไหนเดเหมือนคนแก่ทุกวัน ทุกวันนี้ทำตัวเหมือนคนแก่ ทำไมไม่เห็นเจอเลย เพราะว่าเมมเต็มหรือเปล่า เมมเต็มเลย save ไม่ได้ปะ เนี่ย กดยังไงอะ ไม่ต้องมีได้ไหม อาจจะไม่ต้องมีไหม เฮ้ได้เค้กแล้ว ฉันเลือกเองกับมือ มา
Happy birthday to you.
เฮ้ยมีเทียน
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
แฮป
Happy Birthday to you
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปับปับปับ
บอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาหนึ่งขอขอเวลาโอเคอ่ะหนึ่งสองสาม เย้
เจ๋งอ่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอเคย้ายๆนอนได้นอนได้ทุกคนดึกแล้ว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 นอนนอนนอน มันเกิดอีกปีมันเกิดอีกปีไม่มีอะไรแปลกใหม่ไม่มีอะไรแปลกใหม่เย้ขอบคุณน้องเอิร์ธด้วย ฉันไม่ต้องเหงาแล้ว สุขสันต์วันเกิดของคุณทุกคนเลยนะคะ Happy birthday ขอบคุณสำหรับขนมเบื้องนะคะ
คะเนื่องบ่ม
ขนมบ่มเลย เฮ้ยขอบคุณสำหรับขนมเบื้อง yes ดิฉันจะได้เอาเงินไปซื้อขนมเบื้องแล้วค่ะทุกคน Happy birthday ดีใจที่ได้เจอกันครึ่งปีมีความสุข สุดๆเลย Happy birthday ขอบคุณค่ะกี้นมเบื้องนมเบื้องนมเบื้อง Happy birthday นะอุ้ยอ่านไม่ทันเลยอ่านไม่ทัน นอนได้นอนได้ทุกคนพรุ่งนี้วันเสาร์วันนี้พรุ่งนี้วันเสาร์นอนดึกได้ไม่เป็นไร Happy birthday ขอบคุณทุกของขวัญอุ้ยขอบคุณสำหรับกระทงด้วยนะคะได้กระทงด้วย ได้เครื่องบินกระดาษด้วยนะคะได้ไก่ทอดโอ้โหได้วงดนตรี ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะ วันนี้ไม่ได้ร้องเพลงอะไรใช้ วันนี้ไม่ได้ร้องเพลงอะไรเลยนะคะนอกจาก Happy Birthday นะคะไม่ได้ร้องเพลงให้ฟังนะ ขอบคุณสำหรับวงดนตรีนะคะ ขอให้ทุกคนขอให้ทุกคนในที่นี้นะคะร่ำรวยนะคะถูก ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งขอให้มีโชคมีลาภสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ขอให้ได้แบบว่ามีเวลามาเจอกันเยอะเย้ Thank you ขอบคุณนะครับ นี่ ดีใจอะ รอชิชิมาก่อนค่อยไป
เออพอพ่อ
บายบาย ขอบคุณโอ้สาธุสาธุขอให้เป็นยี่สิบสามที่ดีใช่สองสามขวบสองสามขวบเชียงรุ่ยควายเชียเซียมีความสุขล้น
ฟังไลฟ์
จริงๆคือหนูไป กินข้าวกับ
ฟังไลฟ์อยู่แป๊บนึงนะ
เอิร์ธคุยโทรศัพท์กับพ่อ หนูไปกินข้าวกับเพื่อนมาแล้ว
เดี๋ยวค่อยคุยนะ
Happy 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 Birthday ตืดตึดก็ไปซื้อเลขสองสามเอานะทุกคนงวดนี้หรือจะหนึ่งห้าหรอ สองสามสามสองเปล่า เฮ้ยจริงๆส่วนตัวนี้ชอบเลขสามสิบสองมากเพราะเป็นเลขที่แบบ เป็นเลขเหมือนแบบเลขที่ประจำตัวตอน เรียนกวดวิชาที่หนึ่งมา อยู่ด้วยกันเป็นนานๆ yes วันเกิดมีไก่กรอบมีโปรโมชั่นไหมคะ จัดไปแล้วนะคะ ไปซื้อได้ tie-in หมดอุ้ยขอบคุณสำหรับวงดนตรีนะคะ ขอบคุณสำหรับไมโครโฟนกีตาร์และลำโพงนะคะ ขอใช่ ขอให้สอบใบขับขี่ผ่านนะ เร็วๆนี้เลย ได้เลยสามสองนี่แหละ นี่แหละ เกสจำวันเกิดได้ไหม ไม่มีใครจำได้หรอก แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ยังเพื่อนก็มีกันอยู่เท่านี้แหละเนาะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเค ทุกคน ไว้เจอกันนะสอง สองอยู่ฝั่งนี้ใช่ปะ สาม หนูไม่ชอบนิ้วตัวเองเลยอะ นิ้วหักอะ รักเยอะๆ อยู่ด้วยกันไปอีกนานๆๆอย่าเพิ่งทิ้งกันไปนะ แลบลิ้นเพิ่ม damage Bye bye see you พักผ่อนพักผ่อน ขอให้น่ารักขึ้นทุกๆวัน ถูกต้องค่ะ เราต้องสวยวันสวยคืนนะคะ แฮปค่ะพี่ฟางขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคำอวยพรเลย ดีใจดีใจ โอ้ยตกใจหมดคนนี้ใช้ชื่อพิน พินยาดิฉันนึกว่าพินอเดนะคะ ดิฉันนึกว่าคุณชิชิมาคอมเมนต์นะคะ ใจหายนิดหน่อยนะคะ ไม่เป็นไรหรอกวันนี้วันเกิดเขาอนุโลมนะ นอนดึกเกินโควต้าแล้ววันนี้ เฮ้ย ช่วงนี้หนูกลับมานอนเร็วแล้วนะ เพราะว่าหลังจากนอนดึกหลายวันแล้วก็เป็นหวัดเลย แป๋วอย่าทิ้งพี่นะครับ พี่อย่าทิ้งแป๋วนะครับ บ๊ายบาย Good night ขอให้ไม่ปวดหลัง สาธุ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 ขอให้ไม่ปวดหลัง ขอให้ไม่ปวดหลัง พีนาเดย์ Happy birthday ยู <laughs> อย่าเพิ่งปุย <laughs> Happy birthday thank you thank you สู้ๆกับทุกเรื่อง ขอแรงใจสู้ๆสู้ๆครับ สู้ๆนะครับ Good night Good night ครับ รักเยอะ เป็นวาสนา อุ๊ย เหมือนกรอบรูปเลยอะทำไงให้มันติดจออย่างเงี้ยทำไมมือฉันสีแดง บ๊ายบาย ไปจริงแล้วนะ เดี๋ยวก็มาไลฟ์ใหม่ เดี๋ยวก็มาไลฟ์ใหม่ ไปจริงกี่โมงบ๊ายบายมาสิบนาทีแล้ว เฮ้ยเที่ยงคืนแล้วเหรอไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันอายุยี่สิบสาม <laughs> แก่แล้ว